ถามกันมานานมากแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสบู่เหลว วันนี้มิสเตอร์ดีมีความภูมิใจที่จะแนะนำให้รู้จักมิสเตอร์ดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออัลมอนด์กับซากุระ น้ำมันอัลมอนด์เนี่ยถือว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆนะครับ จะช่วยให้ผิวของท่านชุ่มชื้น นุ่มนวล นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวของท่านจากแสงแดดและก็ความร้อน จะช่วยให้ผิวไม่หมองคล้ำเร็วจนเกินไป นอกจากนั้นยังช่วยดูแลบาดแผลต่างๆที่เกิดบนร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้น ส่วนสารสกัดดอกซากุระจากเกาะเซจู ซึ่งต้องเป็นเกาะเซจูเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ที่อื่น สารสกัดตัวนี้ครับมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน จะช่วยลดริ้วรอยร่องลึกที่เกิดบนผิวของท่านก่อนวัยอันควร นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวจาก ยู วี บี และ ยู วี ซี อีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังเสริมด้วยส่วนผสมธรรมชาติครบที่ท่านต้องการ อาทิเช่น โจโจบา coconut oil อะโวคาโด อะโลเวล่า เป็นต้น แถมด้วยกรด glycolic acid กรดผลไม้จากธรรมชาติที่ช่วยเร่งการผลัดผิวทำให้ผิวของท่านแลดูกระจ่างใสเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีวิตามิน อี ที่ช่วยบำรุงผิวของท่านให้ดูอ่อนเยาว์สดใสอย่างเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน และ เอส แอล เอส ที่อาจจะทำให้ผิวของท่านระคายเคือง คนที่แพ้สารเหล่านี้สบายใจได้ครับ และส่วนผสมเหล่านี้มาพร้อมกับกลิ่นหอมชื่นใจของดอกซากุระ แบบนี้นะครับ ชื่นใจจริงๆ แนะนำให้ลองเลยนะครับ มิสเตอร์ดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ตั้งใจทำมาเพื่อท่านและครอบครัวจริงๆ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
หัวข้อที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะระหว่างโหลดสไลด์เดี๋ยวผมเล่าไปเลยก็แล้วกันนะครับ เรื่องเขากระโดงเนี่ยระหว่างนะฮะ ข่าวมาเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ผล การสอบสวนนะของคณะกรรมการ สอบอธิบดีกรมที่ดินเรื่องที่ว่าไป เรียกว่าไม่สอบ จำได้ใช่ไหมที่ว่าศาลปกครองนะฮะแล้วก็ศาลอีกสองศาลเนี่ยมีคำพิพากษาออกมาเรื่องของเขากระโดง นะครับว่าเป็นที่ดินของการรถไฟและโดยเฉพาะ ศาลล่าสุดเนี่ยนะครับมีคำสั่งอันนี้คือศาลปกครองนะ มีคำสั่งนะครับบอกว่าให้ กรมที่ดินเนี่ยไปตั้งคณะกรรมการตามมาตราหกสิบเอ็ด จำได้เปล่า
<laughs> แล้วก็บอกว่าจริงๆคำสั่งศาลเนี่ยบอกว่าให้ไปตั้งคณะกรรมการตามมาตราหกสิบเอ็ดแล้วทำหน้าที่ไปยึดเขากระโดงคืนกลับมา อันนี้คือคำสั่งล่าสุดนะครับเมื่อปีที่แล้วอ่ะนะต้นปีอ่ะระหว่าง นะหกเจ็ดนะโดยประมาณนั่นแหละนะควบหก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 เจ็ดอยู่ประมาณนั้นนะช่วงต้นปี ทีนี้ครับบังครับมันก็มีเรื่องของการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตามมาตราหกสิบเอ็ดตามตามคำสั่งของ อธิบดีกรมที่ดิน ซึ่งโดยคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคือนายอนุทิน ปรากฏว่าคณะกรรมการดังกล่าวเนี่ยนะครับก็พิจารณาว่าไม่ยึดเขากระโดง ตรวจสอบแล้วนะครับการรถไฟเนี่ยไม่มีเอกสารชัดเจน <laughs> คือก่อนหน้านั้นเนี่ย นะมาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยตามคำสั่งศาลเนี่ยเขาสั่งให้ไปยึด ให้ไปยึดเลย นะครับแต่ว่าตั้งคณะกรรมการพิจารณาแล้วก็จะได้ทำตามขั้นตอนแล้วก็ไปยึดว่างั้น แต่ทีนี้ไปตั้งคณะกรรมการที่ว่านี้ขึ้นมานะฮะ แต่ปรากฏว่าแทนที่จะนะฮะยึดเลยตามคำสั่งศาลเนี่ยกลับเป็นว่าอ้าว กลับไปพิจารณาซ้ำ นะครับว่าควรจะยึดไม่ยึดทั้งนั้นที่มีคำสั่งศาลมาแล้วเนี่ยหรอไหม อ่ากลับไปพิจารณาซ้ำก็เปิดโอกาสให้ฝ่ายที่มีความขัดแย้งนี่ยื่นเอกสารเข้ามานะเรียกว่าเปิดโรงละครนะฮะให้ให้โอกาสนายเนวินชิดชอบตระกูลชิดชอบทั้งหลายนี่เข้าไปยื่นเอกสารนะบัง อ่าแล้วก็ชวนกรมที่ดินนี่ลงไปสำรวจนู่นนี่นั่น เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าการรถไฟเนี่ยเอกสารก่อนปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยยังมีความคลุมเครือแต่เอกสารที่ชัดเจนที่สุดก็คือพรบของการรถไฟ เรื่องของการเวนคืนตรงเขากระโดงเนี่ยอันนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากแต่ทางกรมที่ดินเนี่ยก็พยายามจะบอกว่าการรถไฟไม่มีโฉนด ไม่มีหลักฐาน ในขณะอีกฝั่งหนึ่งก็มีโฉนดว่ากันแล้วนะ อ่ะก็เลยสั่งระงับการยึดที่เขากระโดงไป เรียกว่าขัดคำสั่งศาลนั่นแหละครับระหว่างในช่วงเวลาที่นายอนุทินเนี่ย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอ่ะทีนี้เปลี่ยนเป็นคุณภูมิธรรมทันทีที่คุณภูมิธรรมขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เอาเรื่องนี้เข้ามาตรวจสอบ มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างที่เคยรายงานให้ทราบไปแล้วตอนแรกเนี่ยให้อธิบดีกรมที่ดินเนี่ยชี้แจงมาก่อนนะเจ็ดวัน ก็ชี้แจงแล้วเรียบร้อย ยังยืนยันเหมือนเดิม <laughs> มันไม่ยืนยันเหมือนเดิมได้ยังไงล่ะท่านฟังฮะ ก็ถ้ายืนยันอย่างอื่นนะกูก็คุกคุกคุกสิครับเพราะมันเป็นมติไปแล้วทำไปแล้วความผิดสำเร็จไปแล้วจะมายืนยันตรงข้ามสิ่งที่ตัวเองทำ ก็เท่ากับว่านะครับมัดคอตัวเองเข้าคุกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น อธิบดีกรมที่ดิน คนนี้นะยังอยู่นะก็ยืนยันแบบนั้นคุณภูมิธรรมยังไม่ได้ปลดอะไร ทีนี้พอยืนยันอย่างนั้นจากที่รู้ทันเคยรายงานนะฮะ คุณภูมิธรรมก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวน <laughs> พนักงานสอบสวนอีกที <laughs> นึกออกไหมเอ่อตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินตามมาตราหกสิบเอ็ด ปรากฏนี่แหละนะฮะข่าวเมื่อเช้าแพลมออกมาแล้วนะครับว่าการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วผลการสอบสวนเนี่ยเขาบอกว่า คำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินที่ว่านั้นมันมิชอบด้วยกฎหมาย นะนะครับและที่แรงกว่านั้นก็คือว่ามีข่าวว่า นะนายอนุทินเนี่ยมีแนวโน้ม นะครับว่าอาจจะถูกชี้มูลความผิดด้วย นี่มันโยงใยกันไปหลายเรื่องเลยนะจากเขากระโดงเนี่ยแล้วจากการปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของนายอนุทินนินตมัง มันโยงจากเรื่องเอ่อเรื่องแรกนี่คือเรื่องเขากระโดงก่อน นะเรื่องออกโฉนดที่ดินโดยไม่ชอบอ่ะเดี๋ยวสืบสาวราวความลึกลงไปมีเรียกว่าเป็นความผิดพลาด ของกรมที่ดินแต่เพียงผู้เดียวหรือไม่มีนะฮะคอร์รัปชันหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะเบื้องต้นนี่โอกาสจะถูกยึดคืนแน่ๆสูงเลยนะฮะ นะครับโดยเฉพาะมีคำสั่งศาลมาเป็นที่เรียบร้อย นะโดยเฉพาะตัวหมวดที่จะยึดคืนที่เขากระโดงเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามันชัดเจนมากโดยมี คำสัมภาษณ์นะของอดีตกรม อดีตอธิบดีกรมที่ดินนายบุญเชิดคิดเห็น เคยออกความคิดเห็นเรื่องนี้ออกไปบอกว่า วันเดียวก็จบเรื่องยึดที่ดินเนี่ยนะเพราะมีคำพิพากษาของศาลฎีการองรับไว้เรียบร้อยโทษนะฮะไม่ใช่ศาลปกครองด้วยศาลฎีกา นะเมื่อกี้บอกศาลปกครองใช่ไหมรองรับเอาไว้เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะ นะฮะ ไอ้แปลงที่อยู่ขอบขอบอาจจะต้องสำรวจที่ดินนิดนึง นึกออกไหมที่ดินเขาโดห้าพันไร่นี่มันใหญ่แล้วมั้งนึกออกไหม ไอ้ขอบขอบเนี่ยมันอาจจะจะต้องไปดูหน่อยว่าขอบเขตเนี่ยนะครับที่ดินเนี่ยมันไปทับซ้อนหรือเลยออกไปจากพื้นที่ที่ เนี่ยออกอนุญาตเรื่องเวนคืนที่ดินตามพรบรถไฟเวนคืนที่ดินรถไฟเขากระโดงเมื่อ สมัยรัชกาลที่หกอ่ะ ก็ต้องไปดูว่าขอบเขตตัวเนี้ยนะไอ้พื้นที่ขอบขอบเนี่ย บางทีถ้ามันเลยไปอันนั้นก็ไม่เกี่ยว เอาเฉพาะที่เกี่ยว แต่ถ้ามังฮะ ท่านบุญเชิดอดีตอธิบดีกรมที่ดินเนี่ยนะเคยให้ความเห็นเรื่องนี้บอกว่าแต่นะครับไอ้ที่ดินตรงกลางเนี่ย ไม่ต้องไปสอบ ไม่ต้องไปวุ่นวายเหมือนท่านอธิบดีกรมที่ดินคนที่แล้วไอ้คนนี้คนปัจจุบันกำลังจะเป็นคนที่แล้วอีกไม่นานนี่แหละ เออ <laughs> เขาบอกกำลังจะเป็นนะอธิบดีกรมที่ดิน คนที่แล้วในอีกไม่นานนี้แหละวันนี้พรุ่งนี้กำลังจะบอกให้ฟัง ยังไงฮะนะฮะออกคำสั่งบอกว่าจะต้องสำรวจลายแปลงใช่ป่ะอ่ะเนี่ยเขาบอกไข่แดงไม่ต้องเลยไข่แดงนี่มันรวมที่ดินใครไปบ้างฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยฮะ บรรดาสนามกีฬาใหญ่ๆโรงแรมหรูๆนะฮะของนักการเมืองชื่อเดียงชื่อดังรู้สึกจะรวมบ้านของนายอนุทินเข้าไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ นะผมว่าน่าจะโดนนะเพราะว่าอยู่ตรงกลางพอดีใช่ไหมครับอ่ะ สรุปเดี๋ยววันนี้ข่าวบอกว่าบ่ายสองนะฮะคอยดูอีกทีนะว่าจะมีการประชุมกันระหว่างท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคือภูมิธรรม นี่เขานั่งอยู่สองสามตำแหน่งนะ <laughs> นะเออนะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยใช่ไหม อ่านายกรัฐมนตรีด้วยใช่ไหมแล้วก็นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยเนี่ยนะวันนี้สวมหน้ากากของรัฐมนตรีมหาดไทยประชุมกับนายเดชอิศขาวทองนะฮะรัฐมนตรีช่วยซึ่งดูแลเรื่องกรมที่ดินอยู่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาบอกว่าบ่ายสองนี่อาจจะมีการแถลงข่าวใหญ่นะครับสรุปการแก้ไขปัญหาที่ดินเขากระโดง คาดการไว้สองเรื่องท่านครับหนึ่ง จะมีการย้ายอธิบดีกรมที่ดิน <laughs> ที่ผมบอกว่ากำลังจะกลายเป็นอดีตแล้วนะฮะ ในสัปในคอรบในสัปดาห์หน้าโทษทีฮะไม่ใช่สองสามวันนี้ก็ใช่และเนี่ยเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยไม่กี่วันนี่แหละครับอืมอังคารประชุมครม.ก็จะยื่น เสนอครับย้ายอธิบดีกรมที่ดินต่อครม.อ่ะทีนี้พอย้ายแล้วครับก็จะมีการแต่งตั้งอธิบดีคนใหม่อ่ะ ก็จะเกิดขั้นที่สองขึ้นมาท่านครับพอแต่งตั้งอธิบดีกรมคนใหม่เรียบร้อยตอนนี้ครับ อ่าเมื่อมีคณะกรรมการสอบสวนเรียบร้อยไว้ว่าคำสั่งการไม่ยึดที่ดินเขากระโดงของอธิบดีกรมที่ดินคนที่แล้วเนี่ยมิชอบเนี่ย เพราะฉะนั้นคนใหม่ขึ้นมาก็ต้องนะฮะ เขาเรียกว่าอัตโนมัติอ่ะ <laughs> จะมีคำสั่งเพิกถอนโฉนดเขาที่ดินเขากระโดงทันทีตามระเบียบกรมที่ดินปีสองพันห้าร้อยสิบหก นะฮะอ่ะ ว่าไปฮะจะมีการตั้งคณะกรรมการอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่รู้นะแต่ไม่น่าแล้วแหละ สรุปอย่างนี้ผมเชื่อว่าเขากระโดงเนี่ยจะโดนจะโดนยึดภายในเดือนสิงหาคมนี่แหละท่านฟัง นะครับแล้วทีนี้ก็หลังจากนี้ต่อไปก็จะต้องดิ้นรน นะครับหาหลักฐานมาชี้แจงอะไรต่างๆแล้วแต่ฮะจะเป็นกระบวนการ ที่จะต้องอาจจะเรียกร้อง มีหน้ามาที่เรียกร้องไหมเรื่องเกี่ยวกับว่าค่าเสียหายอ่ะจะต้องไปพิสูจน์ทราบกันจากนี้อีกต่อไปว่าตกลงเป็นความผิดผิดใคร เป็นความผิดของกรมที่ดินหรือเปล่าโฉนดออกมาได้ยังไง มีการคอร์รัปชันไหม แต่อย่างไรก็ตามในตัวของนายอนุทินเนี่ยนะครับมันเหมือนกับ สวมหมวกสองใบอ่ะ นะใบแรกเจ้าของที่ดิน ใช่ไหม ไอ้หมวกไอ้หมวกใบที่สองนี่นะครับก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เรียกว่าถ้ามีการออกโฉนดโดยไม่ชอบสืบสาวราวความไปเอาโยงนะฮะปรากฏว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองจะมีเรื่องปัญหาหนึ่งห้าเจ็ดตามมาจริยธรรมตามมาข้อหาอาญาตามมา เป็นพวงเลยท่านผู้ฟัง แล้วส่วนนายเนวินชิดชอบนอกจากโดนยึดเขากระโดงแล้วจะต้องสืบสาวราวความกลับไปเมื่อตอนที่นายศักดิ์สยามชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย มีการปฏิบัติอะไรลงไปบ้างลักษณะยื้อยื้อยุดถ่วงเวลาไม่ยอมฟ้องเรื่องเขากระโดงนะครับเหมือนเอื้อประโยชน์ให้ตัวเอง โดยเฉพาะนี่นะฮะช่วงต้นๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าการรถไฟจำเป็นจะต้องฟ้อง
นะครับรู้สึกตั้งแต่ต้นเรื่องที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องเขากระโดงเนี่ยตอนนั้นนายศักดิ์สยามชิดชอบก็นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอยู่ คุมคุมการรถไฟอยู่นะครับ ทีนี้ <laughs> ถ้าคุมการรถไฟแบบนี้ก็ต้องถามว่าเออตอนคุมการรถไฟทำไม นะไม่จัดการเรื่องเขากระโดงให้เรียบร้อยอ้าวโยงกลับไปถึงตรงนั้นนะอาจจะโดนนายศักดิ์สยามชิดชอบ เรื่องเกี่ยวกับนะครับคอร์รัปชันหนึ่งห้าเจ็ดเอื้อประโยชน์ตัวเองจริยธรรมซ้ำจากคดีเดิมที่โดนไปแล้ว นะครับเรื่องซุกหุ้น บริษัท ของตระกูลชิดชอบอ่ะ นะนี่ของเก่าก็ยังอยู่เอาละครับโยงใยหนึ่งนางกันไปหมดใช่ไหมครับเดี๋ยวติดตามชมก็แล้วกันนะวันนี้บ่ายสองไม่รู้จะมีแถลงข่าวหรือเปล่านะแต่ข่าวมันแพร่มาเมื่อเช้า รู้ทันก็เชื่อว่าน่าจะเชื่อถือได้เพราะมาจากเนชั่นนะครับท่านผู้ฟัง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูง แค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
หลายท่านตอนนี้นะฮะใช้ผลิตภัณฑ์มิสดีแล้ว ก็ติดใจท่านครับมีเสียงชื่นชมกันมาโดยตลอดนะอ่ะนะล่าสุดนี้ก็ไม่มีมาอีกแล้วท่านครับก็แจ้งกันมาผ่าน ตอนแรกเนี่ยนะก็เป็นผ่านทางเพจอ่า Facebook นะครับระวัง อ่ะเล่าให้ฟัง อ่าคุณสุมานีก็น่าจะเป็นแฟนรายการแล้วก็แฟนอ่า ผลิตภัณฑ์มิสดีด้วยนะฮะชมกันมาอย่างนี้ครับบอกว่าชอบทั้งสบู่และ ยาสระผม ล่าสุดลูกสาวแอบมาใช้แล้วด้วยครับนะโดยเฉพาะผม น้องๆเด็กๆนะฮะสาวๆนี่นะมันครับ <laughs> ลองสักทีเถอะนะ นะใช้แชมพูของมิสดีนะแชมพูมะพร้าวผสม shea butter เนี่ยไม่ค่อยมีในท้องตลาดนะมะพร้าวกับ shea butter ผสมกันเนี่ยนะนะครับ ทีนี้ก็มียี่ห้อนี้แหละนะอ่ะ ก็ลองใช้ดูครับแล้วก็ใช้ครีมนวดด้วยนะครับคู่กันอย่างนี้รับรองครับผมสลวยสวยเก๋ยิ่งคนผมยาวๆนะท่านครับสุดยอดเลยทีเดียวอาจจะเห็นผลทันทีเลยท่านครับอ่ะแล้วก็พอดีว่าลงไปใน Facebook เอ่อลงไปใน Facebook นะฮะปรากฏว่าที่ลง Facebook แล้วคนออกมาชมแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าผมไปลงอันนี้ฮะ <laughs> ใต้คลิปของเราเอง <laughs> นะเมื่อวันก่อนก็มีท่านผู้ฟังนี่แหละครับคงจะเป็นแฟนรายการแหละเนาะ ก็ชมกันเข้ามาในช่องข้างล่างเนี่ยนะในช่องกล่องข้อความนะก็อธิบายกันบอกว่า ฟังรายการผมแล้วฉลาดขึ้นนะก็พยายามจะเอาข้อมูลความรู้ข้อเท็จจริงมาเล่าให้ฟังนะฮะ แล้วก็ ส่วนสบู่นี่ยาสระผมนี่นะและสบู่เหลวเนี่ยนะฮะใช้แล้วสุดยอดเลยทุกอย่างนะฮะระวังอ่ะนี่ก็เป็นเสียงอีกหนึ่งอีกสองเสียงนะที่ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์มิสดีนั้นใช้แล้วดีจริงๆ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์เก้าสอง สามแปดสี่ หนึ่งสองสองสอง หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่ม จะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับ หรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ